แล้วมาแล้ว
เร็ว
พาวิ่งนะ
มา เร็วอาบน้ำเร็วเร็ว เร็ว
มาแล้ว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 
เอาเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็ว มา เร็วมาอาบน้ำเร็วเร็ว เปล่า โอ้ยเกือบอีกแล้ว
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ดูนิ่งดิ เร็วเอา มาเหนื่อยแล้วลูกมาเร็ว มันไปแอบตรงนู้นแล้ว เอา อาบน้ำมา
มาอีกแล้วเนี่ย
มาแล้วมาถึงแล้ว
นี่ที่ไหนนะ
มาเร็ว
หลบหลบหลบ
เอา
อ้วน อ้วน เฮ้ยมันลบอยู่นี่นะ
อาบน้ำลูก อาครับเร็วๆ
ทำหูดูมันทำหูดิ
เย็นแล้วมันเย็นเย็นเย็นโอ้ย
สุดท้ายก็ยอม มันทำหูดินิ่มทำหูไปข้างหลัง
เย็นแม่มันเย็น
ขอบคุณครับทำไง ขอบคุณครับทำไงก่อน ขอบคุณครับก่อนเร็ว ไม่สนใจ อ้วนขอบคุณครับทำไง ขอบคุณครับทำไง <laughs> พอเวลานี่ไม่สนใจ โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาดูไปไหน
พอแล้ว ไปนี้ เย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
มันมาอีกแล้ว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 จีไรมัน นี่ วัน ชี้ดิ
วัน อันนี้เร็ว วันวันวัน วันวัน
<laughs> หน้าสู้ด้วยนะ